ชุมชนที่นำผลิตภัณฑ์ในชุมชนมาวางจำหน่ายค่ะดูงานในสองวันหนึ่งคืนค่ะ
ยังไม่ใช่อยากที่จะเปลี่ยนเดี๋ยวเพิ่มไปวันนี้ไอ้ที่ไปขอพิทักษ์ประมาณนี้เราเราฟ้องไปมาแล้วไม่มีอะไรเนี่ยมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ของโยธาทั่วประเทศเนี่ยผมดีใจมากเลยนะครับผมไปดูข่าวที่ท่านปลัดกระทรวงลงในเฟซเนี่ยมันเป็นเป็นองค์กรภาคีเครือข่ายที่ทำงานซึ่งโยธาไม่แบบนี้ที่ผมผมพูดเนี่ยคืออยากมันเหมาะสมแล้วใช่หรือไม่หรือมันยังไม่ใช่ ผมเชื่อว่าท่านถ้าท่านรองไตรรัตน์เสร็จ มันไม่ได้เหมือนว่าได้อะไร แล้วติดตามผลผมคิดแบบนั้นนะครับฉะนั้นเวทีตรงนี้ผมอยากให้ท่าน
เป็นบรรจุภัณฑ์เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นของจีน
ราชการเนี่ยจะต้อง ผมใช้
ตรวจเราไปดูว่าเขาว่ามีแหล่งจำหน่ายที่ไหนส่วนนี้นะครับหนึ่งก็คือแหล่งจำหน่าย แหล่งจำหน่ายภายในประเทศและก็เป็นเทรนด์ของสินค้าที่มีความปลอดภัยนะครับผมยกตัวอย่างว่าอย่างจริงจังนะฮะเราก็พยายามไปก็ เสร็จแล้ว เอ่อลงทุนจากชาวบ้านเนี่ยเรา ก็ ผม เกี่ยวกับการดำเนินงานของประชารัฐรักสามัคคีเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะว่า